ครับ สวัสดีครับ มาดูก สองจุดเก้า นะครับ เป็นม สองนะครับ เรื่องจำนวนจริงนะครับ เขาบอกว่าจงทำให้เป็นรูปสำเร็จนะครับ สำเร็จ สำเร็จรูปในที่นี้ก็คือ ให้มันอยู่ในรูปตัวเดียวนะครับ อยู่ในรูปตัวเดียวเลย ไม่มีการ เว้นช่วงห่างกัน ครับ มาดูข้อหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับ สามรูทสิบคูณรูทหกครับ สามรูทสิบคูณรูทหก สามรูทสิบก็คืออะไร ก็คือสามคูณกับรูทสิบนะครับ แล้วก็คูณกับรูทหก เราก็ใช้สมบัตินะครับ ใช้สมบัติการคูณ รูทนะครับ รูท a คูณ b เท่ากับรูท a คูณรูท b เท่ากับ สามคูณกับ รูท สิบคูณ หกนะครับ ให้เราแยกออกมาครับ ให้เราแยกออกมา สิบคืออะไร หกคืออะไรได้บ้าง เท่ากับสามคูณ อะไรคูณกันได้สิบก็คือ สองคูณกับ ห้า อะไรคูณกันได้หกก็คือ สองคูณ สามนะครับ แต่นักเรียนสังเกตว่าไงครับ มีอะไรสามารถเหมือนกัน มีตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกันแล้วสามารถดึงออกได้ไหมครับ เหมือนกันแล้วดึงออกได้ครับ จับคู่มันดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาด้านนอก ก็จะได้ว่า สามคูณสองคูณ คูณกับ ห้าคูณสามนะครับ ที่เหมือนกันจับคู่แล้วก็ดึงออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ออกมาเลย ส่วนห้ากับสามไม่มี ตัวเหมือนกันก็ติดเอาไว้นะครับ ก็จะได้ว่า มีเลขหก คูณกับรูทอะไร ห้าคูณสามเป็น สิบห้า ก็ได้กับ หก รูท สิบห้า เป็นเครื่องหมายคูณนะ เครื่องหมายคูณ คูณ ตัวนี้คือรูปสำเร็จนะครับ ไม่สามารถถอดได้อีกแล้ว ก็คือรูปที่ไม่สามารถถอดได้อีกนะครับ อ่าเช่นข้ออื่นล่ะ ข้ออื่น อย่างเช่นข้อนี้ ข้อหนึ่ง สี่รูทสอง คูณกับรูทห้า ก็เหมือนเดิมเลยครับ สี่คูณรูทสอง คูณ รูทห้า ก็เท่ากับสี่คูณกับ รูทสองคูณห้าเลย ก็เท่ากับ สี่ คูณรูทสิบนะครับ เท่ากับสี่รูทสิบนั่นเอง นะครับ เป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกัน ทำเหมือนเดิมเลยก็คือ มีสองรูทสามคูณกับสอง สามรูทสี่ ครับ สองรูทสามคูณกับสามรูทสี่ตัวนี้ก็ สังเกตดูตัวนี้ดีๆนะครับ สองคูณกับรูทสาม คูณกับ สามคูณรูทสี่ครับ นักเรียนสังเกตดีๆรูทสี่ รูทสี่ได้อะไร อะไรยกกำลังสองได้ สี่ก็คือ สองนะครับ มีสองได้สองนะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือสองคูณ รูทสาม คูณสามคูณ สอง นะครับ ดังนั้นตอบอะไร คือตัวเดียวก็คืออะไรสองคูณสามเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง ได้สิบสองคูณรูทสามเท่ากับ สิบสองรูทสาม นะครับได้สิบสองรูทสาม ตัวนี้ ก็ไม่ยากครับไม่ยาก ข้อห้ายิ่งเบสิกนะครับแต่บางคนอาจจะงง นะ รูทห้าคูณรูทห้าก็คืออะไรครับ ก็คือ รูทห้าคูณห้า นี้จับคู่กันเลยเหมือนกันดึงออก นะครับเหมือนกันดึงออก เหมือนกันดึงออกเลย ตอบ ตอบอะไรตอบห้านะครับ ตอบห้า ดึงออกเลยครับ อ่าแค่นี้โอเคนะครับ ถ้าเป็นข้อ สามล่ะ ข้อสามก็ดูไว้นะครับ สามรูทสามไอ้สามรูทสามคูณรูทสามคูณรูทสาม เท่ากับรูทสามคูณสามคูณสามนะครับ ก็ดึงออกมาอันนี้เหมือนกันสองตัวดึงออกมา ก็ดึงออกมาเลยครับ ก็ได้ สามตัวนี้ดึงไม่ได้ก็ติดรูท สามคูณรูทสาม ก็ตอบ สามรูทสามธรรมดา ตัวนี้ก็หลักการเหมือนกันนะครับดึงออกมาได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้ก็แค่สลับกันเฉยๆดึงได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปหน้าอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะยากขึ้นนะครับยากขึ้น ไอ้ ตัวนี้จงหาค่าของต่อไปนี้นะครับของต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่าง รูทสามคูณวงเล็บ รูทหกบวกรูทยี่สิบเจ็ดครับ ตัวนี้ทำยังไง ก็ใช้สมบัติการ แจกแจงนะครับจำได้ไหมเอ่ยสมบัติแจกแจงก็คือ บอกว่า a คูณ b บวก c เท่ากับ a คูณ b ครับ a คูณ b บวกกับ a คูณ c ครับบวกกับ a คูณ c นะครับตัวนี้คือแจกแจง เราก็ทำเหมือนกัน ก็เลยก็ได้ รูทสามคูณรูทหกนะครับรูทสามคูณรูทหก เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะครับบวกกับ รูทสามคูณรูทเจ็ดนะครับ รูทสามคูณ รูทยี่สิบเจ็ดผู้ผิดนะครับรูทยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่า เป็น เท่าไหร่ คูณนะครับ ก็เอามาคูณกันเลย ตัวนี้ก็ สามารถ ดึงเข้าด้วยกันเลยก็คือรูทสามคูณหก บวกกับ บวกกับ สามรูทสามคูณยี่สิบเจ็ด อ่า ก็ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ คูณนะครับคูณ คราวนี้ ก็มาดูว่าเท่ากับเท่าไหร่ รูทสามคูณหกก็คือ สามคูณอะไรคูณกันได้หกก็คือ สามคูณสองหรือสองคูณสามก็ได้ ครับ บวกกับ รูท สามคูณยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดคืออะไร สามคูณสามคูณ สามนะครับ ได้อะไรตัวนี้ดึงออกมาเลยจับคู่ได้ สามนะครับสามรูทสอง สามรูทสองนะครับ ตัวนี้ดึงออกมาเลย อ่าบวกกับ ตัวแรกคืออะไร คือ สาม สามคูณสามนะครับ ก็เท่ากับ สามคูณสาม ก็เท่ากับสามรูทสองบวกกับ เก้า ครับ อันนี้ก็ยากเลย นะครับใช้เวลา ข้ออื่นก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย โดยตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง จะข้อนะครับ เอามาดูข้อที่เป็นลบบ้างนะครับข้อเป็นลบบ้าง หลักการคูณหน้าหลังหลักการเดียวกันนะครับ ข้อห้านะครับข้อห้า วงเล็บรูทห้าสิบลบรูทสี่สิบ ทั้งหมดคูณรูทห้านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้หลักการการ แจกแจง ก็คือ รูทห้าสิบ ครับรูทห้าสิบคูณกับ คูณกับ รูท ห้านะครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะครับลบ กับวงเล็บ รูทสี่สิบนะครับ คูณด้วย รูทห้า นะครับคูณด้วยรูทห้า เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เอามาเชื่อมเลยครับ ห้ารูทห้าสิบคูณห้า ลบด้วย รูทสี่สิบคูณห้านะครับคูณห้า สังเกตนะห้าสิบแยกได้อะไรบ้างครับห้าสิบ ห้าสิบมันก็คืออะไรบ้างอะไรคูณเป็นห้าสิบก็คือ แน่นอนมันหารห้าลงตัวนะครับหารห้า ห้าสิบหารห้าหารสัก สิบ ห้า สอง ก็คือ สองคูณห้า สองคูณห้าคูณห้าใช่ไหม นี่คือห้าสิบ แล้วก็คูณกับตัวห้านี่นะครับคูณตัวนี้ ครับ ลบกับ รูท สี่สิบอะไรคูณกันได้สี่สิบบ้างครับ แล้วก็ตั้งกัน ห้าแปดสี่สิบ สองคูณสี่ สองสองครับ ก็จะได้นะครับสองคูณสองคูณ สองคูณห้าเห็นไหมตัวนี้คือสี่สิบนะครับ แล้วคูณด้วย ห้าที่เหลือนะครับ เอามาดูก่อนว่ามันสามารถ ดึงออกได้ไหม มีตัวเหมือนกัน ตัวนี้ดึงออกได้นะครับ ก็ตัวแรกก็คือดึงห้าออกมา ดึงห้าออกมาเลย เหลืออะไรเหลือสองคูณกับห้า เหลือสองคูณกับห้า ลบด้วย ตัวนี้มีสองเหมือนกันจับคู่เหมือนกันตัวนี้มีห้าเหมือนกันก็คือดึงออกมา ครับก็คือสองคูณ ห้าครับ รูทเหลืออะไรก็เหลือสองตัวเดียวนะครับ เหลือสองตัวเดียว เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับห้า รูท สิบ ลบกับ สองคูณห้าเป็นสิบนะครับสิบรูทสอง สิบรูทสองนะครับ ก็เสร็จแล้ว ได้หลักการเหมือนกันนะครับหลักการเหมือนกัน นี่ก็ เป็นแผ่น ครับ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกัน ทีนี้ก็กระจายเข้าเหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันเลย นี่ก็เหมือนกันนะครับ ย้ายเข้าไป ข้ออื่นก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ